สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงก็จะมาเช็ดเครื่องสำอางนะคะ นี่หญิงแต่งหน้าจัดเต็มขนาดนี้นะคะ แต่ว่าหญิงมีตัวช่วยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์อีฟนะคะ เป็น cleansing ค่ะและมีส่วนผสมนะคะ จาก tea tree oil จากธรรมชาติค่ะ ช่วยดีท็อกหน้านะคะ ช่วยลดการอักเสบของสิวค่ะ และที่สำคัญนะคะปราศจากแอลกอฮอล์สีแล้วก็พาราเบนค่ะ แล้วก็คนที่เป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะเช็ดเครื่องสำอางได้หมดจดขนาดไหนค่ะ นี่เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้บนฝ่ามือนะคะ นวดไปเลยค่ะ นวดนวดนวด เห็นไหมคะ ดูดสิ่งสกปรกเลยจากบนใบหน้าของเรานะคะ เครื่องสำอางของเรา อันนี้หญิงจะเช็ดให้ดูครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ครึ่งหน้านะคะ นวดเลยค่ะ จะช่วยดีท็อกหน้าเราด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นความแตกต่างไหมเอ่ยว่า cleansing ตัวเนี้ย ช่วยดูดเครื่องสำอางนะคะ ที่ติดทนที่อยู่บนใบหน้าของเราหนาๆเนี่ย ช่วยหลุดออกอย่างแบบง่ายดายมาก แล้วเราก็เช็ดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ครึ่งหน้า เห็นไหมคะ สะอาดจริงๆค่ะ แล้วก็จะช่วยลดความมันบนใบหน้าด้วยนะคะ ไม่ทำให้เกิดเป็นสิวง่ายด้วยนะคะ นี่